สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวของเล่นไดโนเสาร์นะคะ ไดโนเสาร์ไต่ราง เดี๋ยวขอประกอบก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันนะคะ อ่ะอ่ะห้าอ่ะหกมีกี่ตัว มีไดโนเสาร์ทั้งหมดกี่ตัว อ่าตรงนี้ออกมา โอเคนะ เดี๋ยวแม่จะต่อรางให้ก่อนนะคะ อ่า <laughs> เสร็จแล้ว เดี๋ยวจัดก่อน เอาต้นไม้ใส่ตรงนี้ เอาต้นไม้อีกต้นหนึ่งมา มา เอาไดโนเสาร์มาต่อเป็นรางก่อน ต่อได้ไหม ไม่ได้ พร้อมยังคะ พร้อมหรือยังเอ่ย พร้อมแล้วนะ ไปแล้วนะ อ่าเองเอง นี่นี่นี่เอามันเอาเอาใส่ราง ไปแล้ว <laughs> ปล่อยมันไปก่อน ว้าวถ่านใหม่ไฟแรงโอ้วิ่งฉุยมาก ติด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  ตกรางแล้วตกราง โอ้ตกตกโต๊ะตกโต๊ะโอ้ไฟแรงมาก โอ้วิ่งเร็วมากเลย เอาต้นมะพร้าววางสิลูก ปิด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  เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวแล้วข้างบนข้างบน ว้าว ใส่ฐานก้อนเดียวนะคะ ใส่แค่ตัวสีเขียว ตัวแม่ ตัวเดียว ใส่สีใส่สีฟ้าด้วยมันก็จะยาวขึ้น เอาละครับ ตอนนี้ <laughs> ไปไหม โอ้ไป <laughs> นึกว่าจะไม่ไป โอ้วิ่งฉุยมากสงสัยฐานแรง โอ้ตกรางไปแล้ว <laughs> ตกรางให้พี่ซันจับขึ้นให้ ไปแล้วลากไปหมดแล้ว ลากไปหมดแล้วแนน
เอา
เอ๊ะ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 
นี่ถอย เออไปแล้ว ไปไปแล้ว
เฮ้
ไปแล้ว
อืม
ว้าย เดี๋ยวไปจัด
โอ้ยเจอไดโนเสาร์ชนแล้ว เอาต้นเอาต้นมะพร้าววางตรงนี้ดิต้นมะพร้าววางตรงนี้ ตึง บ๊ายบายก่อนเร็ว
บายบาย
บ๊ายบายบาย
ใจเสาเอาเอา
ค่ะ เอาเอาค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ